สวัสดีครับ ผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามที่ช่องของผมนะครับ ผมยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ ที่กดติดตามผมนะตอนนี้นะครับ ผมขอขอบพระคุณมากๆเลย วันนี้ผมจะมาประกาศรับซื้อนะครับ เหรียญที่ผม ต้องการด่วนเลยนะครับ ผมต้องการด่วนที่สุดเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ถ้าใครมีดูคลิปให้จบนะครับ ดูคลิปไปช้าๆนะครับ ผมไม่ นะครับ ไปด้วยรวดเร็วนะครับ ไม่รีรอไม่อะไรมากมายนะครับ ไม่อยากพูดให้มันยืดเยื้อนะครับ บางคนบอกว่าผมพูดมากนะครับ ต้องขออภัยจริงๆครับ ผมอยากจะให้ทุกท่านเข้าใจสิ่งที่ผมประกาศรับซื้อเข้าใจสิ่งที่ผมพูดนะครับ ต้องขออภัยนะครับ บางคนไม่อยากนะฮะพูดให้เราพูดมาก เราก็ต้องขออภัยจริงๆเพราะว่าผมอยากให้เข้าใจบางคนนะครับ พูดไปแล้วไม่เข้าใจนะครับ พูดไปก็นะครับ ดูแต่คลิปนะครับ แล้วก็ดูคลิปไม่จบ แล้วก็รีบปิดไป แล้วก็รีบไปหาเหรียญมา มานำมาขาย มานำมาเสนอขาย ขายไม่ได้ก็โมโหโกรธนะครับ ว่าทางร้านรับซื้อไม่จริงนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ทุกท่านนะครับ ดูคลิปไปช้าๆนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆ ถ้าคุณใจเย็นนะครับ คุณจะได้เงินกลับบ้านไป หรือคุณได้เงินโอน หรือจะรับเงินสดแล้วแต่นะครับ คุณมาที่ร้านก็ได้ คุณจะ ให้ผมโอนก็ได้แล้วแต่คุณนะครับ ยินดีขอให้ทุกท่านมีแบบ ผมนะครับ มีที่เหรียญที่ผมต้องการตอนนี้ไม่ใช่นะครับ เหรียญที่ผมต้องการด่วนเลยนะครับ ตอนนี้เลยนะครับ ขอให้ทุกท่านดูคลิปไปช้าๆนะครับ กรุณาดูคลิปให้จบนะครับใจเย็นนะครับ ผมต้องขออภัยนะครับ นะครับไม้ เดี๋ยว เท้ากล้องมันนะครับสั่นหน่อยนะครับ ต้องขออภัยจริงๆนะครับครับผมนะครับดูคลิปนะครับใจเย็นนะครับ ทุกท่านดูคลิปไปช้าๆนะครับ ขอร้องนะครับ บางคนนะครับ ดูคลิปไม่จบนะครับ แล้วก็มาโจมตีกับทางร้านเราต้องนะครับ เอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับ เอาใจเขามาจะใส่ใจเรานะครับ แล้วฟังคลิปนะครับ แล้วดูคลิปให้จบ ผมขอร้องแค่นี้แค่นี้ดี ผมไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ ผมจะยกมือไหว้ ผมบอก <laughs> แค่ดูคลิปให้จบก็พอนะครับ จริงๆนะครับ ผมจะให้ทุกท่านนะครับ เรียนรู้แล้วนะครับ แล้วก็ได้ประสบการณ์ และคุณก็ขายเหรียญของท่านได้ แล้วคุณก็ได้เงินกลับบ้าน แล้วคุณก็ได้ ทางร้านโอนเงินให้แน่นอนเลยขอให้ทุกท่านมีเหมือนกับทางร้านนะครับอ่ะโอเคเข้าใจนะครับเดี๋ยวคลิป ไอช่องทางการติดต่อนะครับเดี๋ยวทางร้านจะขึ้น ID Line ให้เดี๋ยวทีมงานขึ้นให้นะครับแต่ตอนนี้ยังนะครับเพราะเดี๋ยวท้ายๆนะครับใกล้จะจบแล้วนะครับเดี๋ยวจะขึ้นเราดูคลิปไปก็ดูคลิปไปช้าๆแล้วกันนะครับดูว่าเป็นยังไงนะครับว่าทางร้านเรารับซื้อขนาดไหนราคาแน่นอนนะครับผมบอกเลยนะครับสูงสุดแน่เวลานี้นะครับผมบอกเลยนะครับต้องขออภัยนะครับแตะกล้องนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยว ซูมแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะครับขออภัยนะครับขอซูมหน่อยนึงนะครับ ขออภัย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งซูมเยอะไปโอเคนะครับ เรานะครับจับเหรียญนะครับเดี๋ยวขอดูนะครับ นี่คือเหรียญ1 บาทนะครับขออภัยนะครับทุกท่าน เหรียญ1 บาทของรัชกาลที่9นะครับนี่เดี๋ยวให้หยิบขึ้นมาก่อนนะครับขออภัยนะครับหยิบมานะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ เหรียญ1 บาทนะครับนี่ด้านหน้านะครับภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่9นะครับเห็นไหมฮะภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9ด้านขวานะครับรัชกาลที่9เหรียญนะครับบอกเลยนะครับทุกท่านนะครับของแท้แน่นอนนะครับใจเย็นๆนะครับว่าทางร้านประกาศรับซื้อแบบไหนนะครับแบบ โหผลิตนะครับผมตอนนี้ผมบอกเลยนะครับเหรียญ1 บาทพศนี้ผลิตเยอะมากและทุกท่านลองสังเกตหยิบเหรียญของท่านขึ้นมาเลยไม่ต้องดูแค่พศนะครับ ทุกพศผมรับซื้อหมดคุณดูแค่จุดเดียวนะครับดูจุดเดียวนะครับย้ำนะครับดูจุดเดียวดูตรงไหนนะครับดูจุดเดียวนะครับดูตรงนี้นะครับและคุณหยิบนะครับเหรียญของท่านนะครับไม่ว่าพศไหนนะครับเรารับซื้อหมดแต่นะครับรับซื้อตามสภาพของเหรียญถ้าสภาพสวยๆนะครับราคาสูง ถึง 2,000 บาทนะครับราคาสูงถึง 2,000 บาท ถ้า สภาพ แบบนี้นะครับนะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับใจเย็นๆนะครับดูคลิปไปช้าๆถ้าคุณมีเหรียญหยิบขึ้นมาดูเลยครับหยิบขึ้นมาดูเหมือนกันนะครับมีใครมีเหรียญแบบนี้นะครับพระเศียรเล็กนะครับพระเศียรเล็กของรัชกาลที่9นะครับรุ่นเก่านะครับรุ่นเก่าใครมีแบบนี้หยิบเหรียญของท่านขึ้นมาดูและเอามาเปรียบเทียบกันนะครับดูคลิปไปช้าๆใจเย็นๆถ้าใครมีแบบทางร้านนะครับรับซื้อแน่นอนรับซื้อไม่อั้นนะจับเหรียญให้มั่นคงนะครับเราดูแค่นี้เนี่ยเอาตรงนี้นะครับเป็นหลักนะครับนี่เห็นไหมเนี่ยพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย นะครับเอาเป็นหลักแล้วจับแล้วหมุนนะครับ หมุนไปช้าๆนะครับ แบบนี้ยังไม่มีราคานะครับคือนะครับ1 บาทนะครับทั่วไปนะครับคือเหรียญหมุนเวียนทั่วไปแบบนี้ยังไม่รับซื้อนะครับเนี่ยคือเป็นพระเศียรกลับนะครับ แบบนี้หาง่ายๆไม่เอานะครับไม่รับซื้อไม่ต้องส่งกันมานะครับเป็นพระเศียรกลับแบบนี้นะครับเห็นไหม เนี่ยพระเศียรกลับเจดีย์ทิ่มลงมาข้างล่างเห็นไหมแล้วก็พระเจ้าอยู่หัวขึ้นมาข้างบนเนี่ยแบบนี้เราไม่รับซื้อนะครับแต่ถ้าทุกท่านนะครับนี่อันดูอันที่สองนะครับ แบบนี้นะครับซ้ายมือเราไม่รับซื้อนะครับขวามือนะครับขวามือนะครับดูอันที่สองนะครับดูอันที่สองนะครับอันที่หนึ่งเราไม่รับซื้อแล้วดูอันที่สองนะครับจับให้มั่นคงเอาแค่นี้ตรงนี้ดูแค่พระเจ้าอยู่หัวนะครับดูแค่พระเจ้าอยู่หัวนะครับและหมุนนะครับหมุนไปช้าๆนะครับหมุนไปช้าๆนี่นะครับเป็นพระเศียรตรงนะครับเป็นพระเศียรตรงผมรับซื้อนะครับสูงสุดนะครับราคา 2,000 บาทต้องเป็นสภาพสวยๆแบบนี้นะครับผมรับซื้อนะครับขั้นต่ำ300ถึง นะครับ300นะครับขั้นต่ำนะครับ300เลยนะครับน่ารับซื้อแน่นอนนะครับแบบนี้นะครับรับซื้อแน่นอนเป็นพระเศียรตรงนะครับย้ำนะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆแป๊บนึงนะครับกล้องไม่ค่อยชัด ไม่โฟกัสไม่โฟกัสเดี๋ยวขออภัยขออภัย เดี๋ยวใจเย็นนะครับนี่นะครับหมุนไปช้าๆนะครับใจเย็นนะครับนี่เห็นไหมพระเศียรตรงเห็นไหม นะครับมีนะครับนี่มีแน่นอนครับ ผมหามาได้นะครับว่าลูกค้านำมาขายทั้งนั้นนะครับไม่ใช่ผมมาผลิตมาเองนะครับลูกค้าส่งมาขายนะครับนี่ อีกเหรียญหนึ่งนะครับนี่คือพระเศียรตรงเหมือนกันนะเดี๋ยวให้ดูนะครับใจเย็นๆครับใจเย็นๆมีหลายเหรียญนะครับหลายเหรียญนะครับหลายเหรียญเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้เหรียญที่สามเหรียญที่สองนะครับเหรียญที่สามดูเหรียญที่สามนะครับ ดูเหรียญที่สามปึ๊บ เห็นไหมเป็นพระเศียรตรงนะครับเป็นพระเศียรตรงนะครับเป็นพระเศียรตรงนะครับเดี๋ยวขออภัยซูมนะเป็นพระเศียรตรงมีอยู่2เหรียญตอนนี้ผมเจอนะครับตอนนี้ผมเจอได้แล้วนะครับมา2เหรียญแล้วนะครับผมอยากได้เยอะๆนะครับครับผมถ้าใครมีติดต่อผมได้เลยนะครับขั้นต่ำนะครับ300นะครับ300หรือ500 บาทนะครับแล้วแต่สภาพของเหรียญนะครับแบบนี้นะครับแบบนี้ก็500 บาทนะครับแบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้500 บาทถ้านี่แบบนี้นะครับ300 บาทนะครับเราดูสภาพของเหรียญถ้าแบบนี้นะครับ 2,000 บาท นะครับสวยๆวิ้งๆอย่างนี้เลยนะครับนี่นะครับนี่ ถ้าเป็นพระเศียรตรงนะครับถ้าเป็นพระเศียรตรงนะครับ สวยๆวิ้งๆอย่างนี้นะครับสวยๆวิ้งๆอย่างนี้นะครับ รับเงินไปเลยนะครับ 2,000 บาทนะครับสภาพสวยๆอย่างนี้นะครับวิ้งๆอย่างนี้นะครับต้องเป็นพระเศียรตรงนะครับย้ำนะครับต้องเป็นพระเศียรตรงผมได้มาเยอะแล้วเริ่มแล้วนะครับมาเรื่อยๆแล้วเห็นไหมผมประกาศรับซื้อไปนะครับพ.ศ. 2546เห็นไหม นะไม่ว่าอะไรนะครับ มันมีนะครับมีอยู่จริงนะครับแต่ทุกท่านเลยไม่เคยสังเกตเหรียญนะครับคุณใช้ไปทุกวันนะครับใช้ไปแค่ใช้ไปนะครับใช้ไปแค่นั้นเองคุณก็ไม่เคยนะครับไม่เคยสังเกตเหรียญนะครับ นี่เห็นไหมต้องขออภัยนะครับไม่โฟกัสเดี๋ยวขอซูมกล้องนิดนึงไม่โฟกัสเลย เดี๋ยวให้โฟกัสนะครับ โฟกัสก่อน เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงโฟกัสแล้ว โอเคนะครับโฟกัสแล้วโฟกัสนะครับต้องขออภัยโฟกัสแล้วนะก็หมุนครับหมุนฮะหมุนเหรียญนะครับหมุนเหรียญของท่านนะครับเป็นพระเศียรตรงนะครับเท่านั้นนะครับผมรับซื้อนะครับเป็นพระเศียรตรงนะครับไม่ใช่เป็นพระเศียรกลับนะครับ ย้ำนะครับทุกท่านไม่ใช่เป็นพระเศียรกลับแบบนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนนะแบบนี้เป็นพระเศียรกลับนะครับนี่ แบบนี้ไม่รับซื้อนะครับแบบที่หนึ่งนะครับแบบซ้ายมือเราไม่รับซื้อแบบที่สองเรารับซื้อนะฮะ แบบที่สองเรารับซื้อนะครับ นี่เป็นพระเศียรตรงนะฮะแบบที่สามเรารับซื้อนะครับนะ เห็นไหมครับแบบที่สามเรารับซื้อนะครับเป็นพระเศียรตรงนะครับ ย้ำนะครับต้องเป็นพระเศียรตรงนะครับ ตรงไปทางเดียวกันนะครับทุกท่าน เห็นไหม นะพลิกมาก็ตรงไปทางเดียวกันนะครับ แต่ถ้าเป็นกลับเราไม่รับซื้อนะครับกลับลงมาหัวทิ่มแบบนี้เราไม่รับซื้อนะครับ ย้ำนะครับทุกท่านนะครับนะและทุกท่านลองสังเกตเหรียญของท่านนะครับเดี๋ยวผมขึ้น ID Line ให้นะครับขออภัยจริงๆนะครับเดี๋ยวทีมงานขึ้น ID Line ให้ ถ้ามีเป็นพระเศียรตรงเราส่งมาประเมินราคาได้นะครับต้องเป็นพระเศียรตรงย้ำนะครับแบบนี้เท่านั้นนะครับเราจับเหรียญให้มั่นคงก่อนนะครับนี่เอาพระเจ้าอยู่หัวนะครับ แบบนี้นะครับเอาพระเจ้าอยู่หัวมาเป็นหลักเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวขออภัยนะครับ กล้องยังสั่นอยู่เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แล้วหมุนนะครับ เราเอาหมุนเลยนะครับหมุนเนี่ยพระเศียรตรงไปทางเดียวกันเจดีขึ้นไปทางเดียวกันครับเห็นไหมครับเนี่ยเจดีขึ้นไปทางเดียวกัน นะ ส่งรูปมาประเมินราคาได้เลยนะครับให้ราคาสูงสุดถึง 2,000 บาทนะครับเรารับซื้อจริงจ่ายจริงนะครับที่ช่องของผมนะครับรับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญปั๊มผิดพลาด นะครับผมบอกเลยนะครับมีอยู่จริงมีอยู่เยอะนะครับผมรับซื้อด่วนเลยนะครับต้องการที่สุดต้องการเยอะและต้องการจำนวนมากนะครับไม่ต้องกังวลเลยนะครับทางเรารับซื้อจริงจ่ายจริงนะครับเรารับซื้อจริงจ่ายจริงนะครับ ผมบอกเลยนะครับนี่ก็อีกเหรียญหนึ่งนะครับเป็นพระเศียรตรงนะครับนี่อีกเหรียญหนึ่งนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่ก็คือพระเศียรตรงนะครับเห็นกันยังครับนี่เป็นพระเศียรตรงนะครับ เป็นพระเศียรตรง นะนี่หันมาแบบนี้นะครับ ผมรับซื้อนะครับ เดี๋ยวผมขึ้น ID Line ให้ครับทีมงานขึ้น ID Line ให้แล้วนะครับ นี่ครับ ID Line นี้นะครับ ย้ำนะครับ รับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญปั๊มผิดพลาดต้องติดต่อ ID Line นี้เท่านั้นนะครับ ย้ำนะครับเป็น ID Line นี้เท่านั้นนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม กดแชร์ให้ผมเยอะๆหน่อยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ